สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการถอดเปลี่ยนผ้าเบรกของ อัลเมร่า นะครับ อัลเมร่า ก็มี อัลเมร่า ซี ที วี นะครับ มันจะมีอยู่แค่สองจุด ถ้าเป็นมัดมันจะมีอยู่ ตัวนี้จะมีอยู่สองจุดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมมันออกแบบมายังไงนะครับ เพราะว่ามัดเห็นบางรุ่นจะมีตัวนี้สองจุดสองตัวนะครับ ก็ให้ถอดสปริงตัวนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกถอดสปริงตัวนี้ แล้วก็ถอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดชุดผ้าเบรกออกมาทั้งชุดเลยนะครับ มาดูครับ ถอดสปริงก่อนนะครับ ใช้คีม ดึงถอยหลัง เอาสปริงออกมา นี่ครับ อันดับแรกสปริงออกมาก่อน วางไว้นะครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงนะครับ กด กดชิปล็อกตัวนี้นะครับ เพื่อจะเอาตัวผ้าเบรกออก กดลงไป ตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็จะมีสลักด้านหลังตัวหนึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกแรงกดนิดนึงนี่ครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ต่อไปตัวที่สองครับ แค่ตัวเลขนี่ก็จะหลุดออกแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่ต้องถอด จับ แค่นี้ก็ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ต้องถอดเลย ออกมาแล้ว กดตัวที่สองออกมาครับ การถอดเปลี่ยนทำเองไม่ยาก ขอให้มีเครื่องมือถอดล้อนะครับ ตัวที่สองก็ออกมานะครับ เรียบร้อย ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ถอดสปริง ตัวนี้จะยึดกับก้ามเบรกอยู่นะครับ เบรกมือ สายเบรกมือตัวนี้นะครับ ก็พลิกกลับหลังมา เห็นไหมครับ มีสปริงอยู่ เราก็แค่ ดึงสปริงออกมาครับ ปลดสายออกมาแค่นั้นเรียบร้อย นี่วิธีการเปลี่ยนง่ายๆนะครับ การใส่ก็ไม่ยาก ถอดให้ดูแล้วนะครับ ทีนี้ มาดูตัวนี้ครับ ตัวปรับตั้ง ด้านคนขับนะครับ มาดูชัดๆด้านคนขับเขาจะมีตัวล็อกอยู่ตัวนี้นะครับสปริง ก็ใช้ ไขควงหรืออะไรก็ได้ครับ กดลง กดด้านล่างนี้ครับ นี่ครับ กดด้านล่างมันก็จะคลาย ตัวนี้ก็จะคลายออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ กดด้านล่างนะครับคนขับด้านคนขับให้กดลงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นด้านคนนั่ง ด้านคนนั่งจะอยู่ด้านนี้ ให้ดันขึ้น ให้ดันขึ้นนะครับด้านคนนั่ง ด้านคนนั่งให้ดันขึ้น นะครับ ด้านคนขับก็จะกลับข้างมา ก็จะดันลง นี่ครับมีแค่นี้เองครับ ตัวปรับตั้งของ อัลเมร่า ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับหมุนเข้าออกได้นะครับ สมมุติว่าเราซื้อผ้าเบรกมาใหม่เรียบร้อยเราก็เอามาใส่ สมมติเราเราซื้อผ้าเบรกมาใหม่เรียบร้อยนะแบบนี้นะครับ ของใหม่สมมติว่าเราซื้อมาอันนี้ยังไม่หมดนะครับเหลือเยอะ ก็มาใส่สปริงก่อนครับอันดับแรก ดึงสปริงถอยหลังมาแล้วมาใส่อันนี้ เข้าไปในล็อก นะครับ จากนั้นก็หงายขึ้นมา ใส่สปริงครับ ใส่สปริงแล้วก็ใส่ตัวปรับตั้ง มาเวลาประกอบนะครับใส่สปริง ใส่สปริงด้านบนก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้สปริง นะครับใส่ล็อกตัวนี้ก่อน ล็อกผ้าเบรกตัวนี้เรียบร้อยใส่สปริงนะครับ แล้วก็ใส่ก้าม อย่าลืมนะครับหันให้ถูกทาง ใส่ก้ามเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อย เอาเข้าล็อก เอาด้านนี้เข้าก่อนนะครับ แล้วก็มาดึง ดึงข้างนี้เข้า ข้างบนให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาจัดด้านล่าง เสร็จเรียบร้อย ใส่ตัวล็อก ผ้าเบรก เอาหัวด้านบนใส่ก่อนนะครับ กดลง แค่นี้ครับ จัดที่ให้เรียบร้อย ตัวนี้เราไม่ต้องไปปรับตั้ง แค่ดึงผ้าเบรก ดึงตัวนี้มันก็จะปรับออกมาเองนะครับ จากนั้นก็ใส่สปริงครับ ใส่ด้านนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ดึง สปริงมาเข้ารู เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปปรับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็เราค่อยไปดึงเบรกมือ ดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นลง ตัวนี้ก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับ การปรับตั้งนะครับ ถ้าเราไม่อยากดึงเบรกมือหลายๆครั้งก็มา สำหรับด้านคนขับนะครับ ให้กดด้านด้านล่างนี่ นี่ครับ ยินเสียงแก๊กๆ เพื่อจะปรับตั้งให้ตัวนี้มันยืดออกมานะครับ ยืดออกมาเพื่อให้ผ้าเบรกมันกระชับ นี่ครับ จากนั้นก็เอาผ้าเบรก จานเบรก ใส่เข้าไปดู ให้มันกระชับนะครับ เมื่อเรากดลง ไปตัวนี้ก็จะยืดออกมานะครับ ตัวนี้เกลียวตัวนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ ตัวเป็นเป็นก้ามเบรกนะครับ ตัวนี้ตัวเป็นก้ามเบรกเราดึงเบรกมือ ตัวนี้ก็จะ มาทำให้ตัวนี้มันกางออก แล้วตัวนี้ก็จะเลื่อนออกมานะครับ ให้สปริงตัวนี้มัน มันโค้งออกมา เมื่อเราปล่อย เบรกมือปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะปรับให้ นี่ครับ ดึงเรื่อยๆครับ การปรับอัตโนมัติ ของเบรกมืออัลเมร่านะครับ แค่กำมือกำเบรกมือขึ้นลงขึ้นลง ตัวนี้นะครับ เมื่อเราดึงเบรกมือ ตัวนี้จะถอยหลังไป เมื่อเราปล่อย ก็จะเลื่อนมาเห็นไหมครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ เราไม่ต้องมาปรับตั้งแค่ดึงเบรกมือ นี่ครับ แค่ดึงเบรกมือขึ้นลงขึ้นลง หลายๆครั้งมันจะกระชับเองนะครับผ้าเบรกเราไม่ต้องไปตั้งอะไรเลย ไม่เหมือนรถใหญ่นะครับ รถใหญ่ก็ทำเหมือนกันครับ อย่างรถอีซูซุของผมก็ทำเหมือนกันอย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้เห็นชัดๆเลยนะครับ เมื่อเราปล่อย นี่ครับ เมื่อเราดึงเบรกมือ ตัวนี้ก็จะถอยหลังไปตัว ตัวนี้นะครับ สปริงตัวนี้ ก็ถอยหลังไป สองสามแก๊กนะครับ เมื่อเราปล่อย ก็ก็จะเลื่อนมา เมื่อเราดึงเบรกมืออีก ตัวนี้ก็จะถอยหลังไปนะครับ นี่ครับ วิธี การปรับ เบรกมือของอัลเมร่า ดึงหลายๆครั้ง จนกระชับ นะครับ ผ้าเบรกเราจะกระชับเองนะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ
การนายกทางการก็ไม่แต่ได้ไปบรรจุการ แหล่งข่าวตอนนี้การรถไฟ สอบสวนครับ สถานีทางรถไฟตรวจครับ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลแจ้งเตือนคนไทยที่พำนักอยู่ใน รัฐบาลเกาหลี ในความห่วงและหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังรัฐสภา เนื่องจากมีการชุมนุม ประท้วงและภายหลังที่มีการประชุมประท้วงจึงแจ้งเตือนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศเกาหลีให้หลีกเลี่ยงการชุมนุมและสถานที่ดังกล่าวระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าว ต่อไปเป็นสภาพอากาศสภาวะอากาศอุณหภูมิเมฆฝนภาคตะวันออก
จากนั้นก็หมุนดูครับหมุนแล้วดึงเบรกมือดูนะครับ
ธันวาคมมีอากาศเย็นกับมีหมอกตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น ส่วนในช่วงวันที่หกไปจนถึงวันที่แปดธันวาคม
ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ก็
เช้าอุณหภูมิลดลง
ประกอบ
ถึงสามองศาเซลเซียสลมแรงมีฝนเล็กน้อยบางแห่งระยะแรก
ปิด
อุณหภูมิต่ำสุด
ก็มีเพียงเท่านี้ครับ
เซลเซียส
ถ้าเราไม่อยากปรับตัวนี้ก็ไปดึงเบรกมือเอาหลายครั้งนะครับ
อากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดสิบองศาเซลเซียส สิบองศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว
ถ้ารถใช้มาประจำประจำล่ะ เราก็แค่แค่ดึงเบรกมือเท่านั้นเองนะครับ ดึงเบรกมือได้หลายครั้ง ก็เป็นอันใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถอดเปลี่ยน ผ้าเบรกก็ต้องมาปรับตั้งแบบนี้นะครับ เพื่อมันจะสะดวกง่าย ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกก็ต้องมาปรับตั้งตรงนี้ แล้วก็หมุนล้อดูให้มันกระชับ แค่นั้นเองนะครับ ถอดเปลี่ยนก็ไม่ยาก ทำเองไม่ยากครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับผม